สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาวัด กระแสไฟฟ้า3เฟสและก็แรงดันของกระแสไฟฟ้า3เฟสให้ดูนะครับ โดย วัดจากตู้นี้นะครับ ซึ่งจะควบคุมเครื่อง AHU นะครับ หรือเครื่องส่งลม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวัดด้วยเครื่องมือ แคลมป์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดกระแสให้ดูก่อนนะครับ ก็ปรับย่านมาที่ กระแสนะครับตรงนี้ แล้วเราจะวัดไฟฟ้าครับ เส้นนี้นะครับ แดงเหลืองน้ำเงินนะครับ L1 L2 L3 นั่นเองครับ ก็ กระแสยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้กดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดสตาร์ทให้ดูนะครับ ตอนนี้กระแสขึ้นมาประมาณ 4 แอมป์นะครับ ของเฟสที่1นะครับ มาดูเฟสที่2นะครับ เฟสที่2ก็ประมาณ 4.3 แอมป์เหมือนกันครับ แล้วก็เฟสที่3นะครับ เฟสที่3ก็ประมาณ 4 แอมป์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวัดสอนวิธีการวัดแรงดันให้ดูนะครับ ว่าวัดยังไงนะครับผม วิธีการวัดแรงดันนะครับ ให้เราปรับย่านของมัลติมิเตอร์นะครับ มาที่โวลต์นะครับ ที่เป็นกระแสสลับตรงนี้นะครับ การวัดไฟฟ้า3เฟสนะครับ เราจะวัดที่ terminal ตัวนี้นะครับ เราจะจ้ำระหว่างเฟสต่อเฟสนะครับ คือเฟส1กับเฟส2แล้วก็เฟส2กับเฟส3แล้วก็เฟส1กับเฟส3นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ กดปุ่มสตาร์ทก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม จิ้มไปที่เฟส1กับเฟส3นะครับ แรงดันจะขึ้นมา 402 โวลต์นะครับ เดี๋ยววัด ผมเปลี่ยนมาวัดเป็น1กับ2นะครับ ตอนนี้ นะครับ1กับ2นะครับ แรงดันก็อยู่ประมาณ 402 โวลต์นะครับ แล้วผมจะวัด2กับ3นะครับ แรงดันก็ ประมาณ 403 โวลต์ครับ นี่คือการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ วัดไฟฟ้า3เฟสนะครับ ก็ไม่ยากครับ